สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเช้านี้ ผมย้ายเจ้าก้านยาวมาวางท่อครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักครับลมแรง ก็เลยใช้เวลาตรงนี้ฮะที่หกล้อวิ่งแบบยากๆหน่อย มาวางท่อดีกว่าครับ วางท่อก็คือตรงนี้จำได้ไหมที่ผมว่ากบคลองครับ คลองลึกๆอ่ะ นี่ กบเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้มาวางท่อฮะ ท่อที่วางนี่เป็นท่อเมตรนะ ท่อเมตรท่อใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นทางน้ำครับ ดูวันนี้ บุคลากรเยอะแยะเลย หัวหน้าแม็ก เจ้าปีเตอร์เจ้าอาร์ตมา ส่วนที่เหลือก็ เป็นช่างปูนครับ เนี่ย ท่อประมาณสามสิบท่อนครับ สามสิบท่อนยิงยาวตลอดเลยฮะ จากคลองลึกๆนะ ที่เรากบไปที่ดูคลิป เมื่อสองวันที่แล้วฮะนี่ฮะวันนี้เรากลับมาวางท่อฮะ อ่ะแผนกยาปูนก็ยาไปฮะ แผนกวางก็วางไป ยาปูนนี่ก็ ยาแนวนี่ก็มีอยู่สองคนฮะ วางท่อนี่ก็มีอยู่สามคนนะ นี่เช้ามานี่ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะ นี่แหละครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ พายุฤดูร้อนเข้าครับ ฝนไม่น่ากลัวเท่ากับลมครับเมื่อวานโอ้โหลมแรงมาก ถ้วยชามกระมังนี่ปลิวว่อนเลย ขุดต้องให้ได้ระดับนะ ให้ได้ระดับเดียวกันครับถ้าได้ระดับเดียวกันปุ๊บเวลาใส่มันจะง่ายแต่ผมก็มีตัวช่วยครับ มีบักจกน้อยหรือจอบครับเป็นตัวช่วย หลังจากเจ้ากันยาวขุดเกียร์แล้วจะมีจอบคอยเกียร์อีกทีฮะ อ่ะปีเตอร์สั่ง อาจารย์ทุยก็ ขับวันนี้ฮะแล้วก็จะขอหยุด ห้าวันครับบวชลูกชายครับ พรุ่งนี้ฮะเริ่มกางเต็นท์แล้ว เริ่มกางเต็นท์เริ่มเตรียม ข้าวของนะฮะอาจารย์ทุย ช่วยงานนี้ฮะแล้วก็หยุดห้าวันฮะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูครับว่า ใครจะมาขับเจ้าก้านยาวแทนอาจารย์ทุยฮะช่วงนั้นฮะ แต่วันนี้แกงานนี้งานสุดท้ายก่อน อ่ะนี่ฮะ เจ้ากันยาวเกียร์เสร็จแล้วไม่ใช่เสมอนะต้องมี แมคโครน้อยสองคันครับเนี่ย ขับโดยหัวหน้าแม็กกับเจ้าปีเตอร์ครับคอยเกียร์ ปรับพื้นให้มันเสมอครับเวลาใส่มันใส่ง่ายเข้าง่ายฮะ อ้าวแผนกใส่ปอปลาก็เจ้าอาร์ตครับ หนูฮะเจ้าอาร์ตนะ อย่ามาดูกันใส่เลยครับมาดูกันใส่กันดีกว่าว่า เนี่ยขุดแล้วเอาแมคโครสองคันช่วยกันปรับเกียร์ จะเข้าง่ายไหม เดี๋ยวมาดูครับจะเข้าง่ายไหม นี่ปอปลาผมสวยงามมากครับ จ้างตัดเลยนะ จ้างโรงกลึงตัดเลยนะให้เป็นรูปปอปลาฮะ ไม่งั้นไม่ได้หัวกลมขนาดนั้นแหละฮะ ฮะฮะ อ่ะอย่ามาดูครับอย่าหมุนก่อนหมุนก่อน นี่ นี่เห็นไหมพลิกหมุนก่อนครับหมุนก่อน ฮะหมุนได้แล้วจะเข้ากรึบเลยไหม โอ้โหฮะนี่ฮะ แนบเนื้อเลยฮะเดี๋ยวตบเข้าอีกหน่อยหนึ่ง ยังมีช่องห่าง ประมาณสามเซนสี่เซนได้ฮะอ่ะถอดปอปลาออก เดี๋ยวดันดันตูดหน่อย กระโดดขึ้นหน่อยงัดขึ้นหน่อย อ่ะอ่ะเสร็จเอาดินรองก่อนอ่ะนี่ได้แล้วครับแนบเลยฮะ สนิทชิดเชื้อ อ่ะเดี๋ยวหัวหน้าแม็กเอาดินอัดใต้ล่างก่อน นี่ฮะ เออเอาดินยัดก่อนครับ อืม อ่ะคน คนขับผมนี่ก็โห ทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย งานก่อสร้าง กรรมกรได้หมดครับคนขับหกล้อ รถไถผม ไม่ใช่ฮะจำเป็นครับ พวกนี้ทำกันจนชินแล้วฮะ เพราะว่างานแมคโคร ต้องเจออยู่แล้วครับ งานวางท่อแบบนี้ มีอยู่แล้วครับมีตลอด โอ้เฉพาะค่าท่อเนี่ย หลายตังค์เลยนะ ท่อนหนึ่งพันหน่อยๆฮะ ต่อเมตรนะพันหน่อยๆนี่ขนาดคอสลอนะถ้าประเภทที่ว่า เอาแบบอัดแรงเลยนะโอ้โหพันกว่า นี่เอาแบบธรรมดาครับไม่พิเศษครับธรรมดา แค่คอสลอพอฮะ ถ้าอัดแรงด้วยนะอย่างดีนะพันกว่าเลยฮะท่อขนาดนี้นะท่อเมตรอะ ยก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 อีกยกอีก อ่ะ เอาดันตูดดัน เออ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าท่อเล็กนี่แป๊บเดียวเลยนะปกปกปกง่ายนี่ท่อใหญ่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดสักหน่อยหนึ่ง โอ้โหที่ทำมานี่แนบหมดเลยฮะสนิทหมดเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ เจ้าก้านยาวก็จะเดินมากบฮะ เนื่องจากว่าที่มันสถานที่มันคับแคบครับ เนี่ยมันติด ดินไม่รู้จะขุดไปกองไว้ตรงไหนมันติดท่อฮะเดี๋ยวต้องเดินมากบแล้ว เอ้ย ไม่ใช่กดไปกดมาท่อเขาแตกเสียเขาอีกอะ ดันข้างใต้หน่อยดันข้างใต้หน่อย อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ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 โอ้โหแนบสนิทเลย นี่ฮะแล้วก็เอาดินยัดไว้ อ่ะสามสิบท่อนครับวันนี้ ได้ไปกี่ท่อนแล้วเนี่ย สิบเอ็ดท่อนครับได้ไปสิบเอ็ดท่อนแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเลยเหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะ เหลืออีกครึ่งทางฮะ อ่ะอย่างนี้เนี่ยขุดไปเรื่อยวางไปเรื่อยครับคนยาแนวก็ ยาปูนครับก็ทำไปเรื่อยครับไล่มาครับไล่มาเรื่อยๆแล้วอืม อ่ะวันนี้ พาเจ้าก้านยาวมาวางท่อครับ เนื่องจากฝนตกหนัก ก็เลยดูท่าทางบรรยากาศมันไม่น่าวิ่งดินครับก็เลยพาเจ้าก้านยาวมาวางท่อครับ ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ